ดีครับ
ค่ะ ตอนนี้ตลาดกำลังที่จะทยอยปิดแล้วนะคะ
ครับ วันนี้สำคัญนะ
ค่ะ
ห้ามปิดลบ
ห้ามปิดลบไม่น่าลบแล้วนะคะ
ถ้าปิดลบนะ จริงๆ วันนี้ตลาดต้องปิดลบนะฮะ คือตลาดเนี้ยถ้าเราดูปรับฐานนะครับ จาก 1,243 ลงไป 1,207 นะฮะ
ค่ะ
การขึ้นมาวันนี้น่าจะเป็นการขึ้นมาเรียก rebound เรียกว่าขึ้น B นะครับ แล้วก็ต้องปิดลบวันนี้เพื่อที่จะลง
ค่ะ อืม
คือตลาดเนี่ยถ้าจะไป 1,300ต้องลงไปอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ ลงหลุด 1,230 ไปไม่มีสาระหรอกนะครับ
แต่ถ้าไม่ปิดลบล่ะคะ ปิดเป็นสีเขียวล่ะคะ
ถ้าไม่ปิดลบมันก็เหมือน white lie อ่ะ
อ๋อไว้ลายยังไงคะ
โกหกอ่ะ
อ๋อ
<laughs> โกหก
<laughs> แหม in trend กับเขานะเนี่ย
ใช่วันนี้มันเหมือนกับว่า ถ้าเราดูเนี่ยในยุโรปอ่ะมันเหมือนกับมันมีอะไรที่ ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่เขา downgrade นะครับ
ค่ะ ค่ะพี่
คงเป็นเรื่องอะไรที่เหมือนจะออกมาทางลบนะฮะทีนี้เราดูเยอรมันคือนี้นิดเดียวก็ถ้าเยอรมันปิดลบต่ำกว่านี้แค่8จุดนะฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
มันก็จะบอกว่าปัจจัยในยุโรปไม่ดี
มันปิดลบนะคะ
ต่ำกว่านี้ไปอีก8จุด ตอนนี้มัน6992ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แค่6แต่ปิดต่ำกว่า6984นะฮะ
อืม
ก็จะไม่ดีละ
อืมอืมค่ะ
นะครับแต่ใน Straits Times ในลอนดอนเนี่ย มันบอกไปเยอะแล้วนะครับ FTSE บอกไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
บอกว่าไม่ดีนะครับเป็นภาพไม่ดีนะฮะแล้ว SET Index เนี่ยก็คือถ้าปิดลบก็จะเป็นไปตามปัจจัยนะฮะคือเราขึ้นลงตามปัจจัยต่างประเทศอยู่นะครับ
อืมอืม อืม
แล้ว future ถ้าปิดนะครับต่ำกว่า845เนี่ยก็จะเป็นในทางที่ว่าคุณจะปรับฐานลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ายังปิดสูงกว่า845 และเซ็ตปิดบวกเนี่ย ก็มีสองทางก็คือว่า พรุ่งนี้ขึ้นต่อไปแล้วก็ลงอยู่ดีนะฮะ
อืม
คือ
ค่ะ
ในตัวของ indicator นะครับใน
ค่ะ
pattern ของ 120 นาทีมีสีแดงหลายตัวแล้วนะฮะ
อืม
มีสีแดงไม่ถึงว่ามีภาพของแรงขายเนี่ยออกมาหลายตัวแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราดูเหมือนว่าเราพยายามประคอง SET Index อยู่นะฮะ
มีแท่งแดงออกมาหลายตัวแล้วใช่ไหม
เราเคยประคองได้7วันนะครับ จากที่อื่นเขาพินาศไปแล้วนะครับ คือเราไม่ยอมลงอ่ะ สรุปว่าอย่างนั้น
เซ็ตเมืองไทยน่าจะประคองไปอีก7 วันใช่ไหมคะ
ผมเขาเคยประคองได้อะเกินอ่ะนะฮะคือผมดูอย่างนี้ถ้าเยอรมันเขาลงจากตรงเนี้ยเขาจะลงยาวเลยเหมือนที่เราลงจาก 1,250 รอบก่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลงไปที่เราลงไป 1,100จำได้ไหมฮะ
ค่ะ
นั่นเนี่ยมันเป็นภาพเดียวกันตอนเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
คือ pattern ของทาง index
ค่ะ
ในทางเทคนิคเนี่ยมันเป็นรูปแบบคล้ายๆกัน
ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็ตามดูแล้วกันนะครับอย่าไปซีเรียสมากนะฮะ
ก็คือเทรนด์ของพี่นิพนธ์เต็มที่เท่าไหร่สำหรับ
ใช่
TFEX ค่ะ
คือไม่ว่าหุ้นของเราเนี่ย คือนอกจากว่ามันแข็งกว่าเขานะฮะวันนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะขึ้นไป
ค่ะ
1,300ก็ได้แต่ผมยังไม่เห็นภาพตรงนี้นะฮะ
ค่ะค่ะ
ว่าจะขึ้นไปได้ยังไง ถ้าใน pattern ของการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ ยังเป็นแบบนี้อยู่
ค่ะ
นะฮะก็คือ สลับตัวขึ้นนะฮะสลับตัวขึ้นแล้วก็เอาหุ้นคือยิ่งอยู่นานเนี่ยหุ้นที่มันไม่มีคุณภาพมันก็จะเล่นขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ ยิ่งอยู่นานนะครับไม่ถึงว่ายิ่ง sideway อยู่นาน กลายเป็นว่าหุ้นหลักๆเนี่ยมันไม่ขึ้นถูกไหมครับหุ้นแต่เป็นหุ้นลงทุนเนี่ยมันไม่ขึ้นมันกลายเป็น
ค่ะ อืม
หุ้นเก็งกำไรมันขึ้น
ค่ะ
มันก็เป็นภาพที่ไม่ดีกับสภาพของการลงทุนแต่ดีกับเรื่องของการเก็งกำไรนะฮะ
อืม ค่ะ
เราต้องแยกออกหรือว่าเป็นบ่อนเลยเงี้ยก็ดี นะครับ
อืม
แต่ในการลงทุนเนี่ยก็จะเป็นภาพที่ไม่ดีนะฮะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ถ้ามันเป็นภาพอยู่แบบนี้นะฮะมันก็ทำให้สุดท้ายมันก็จะอ่อนแอนะฮะ
ค่ะค่ะ
ถ้าเราจะยอมถอยลงไปทำให้ pattern ของเขาเรียก correction เนี่ยมันครบเนี่ยนะฮะมันน่าจะลงไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ไม่ได้ลงเยอะนะครับลงไปห้ามหลุด
ค่ะ
1,207 แค่นั้นเอง
ค่ะ
นะครับลงไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่แล้วขึ้นมารอบนี้ก็ทำ new high ไปเลยนะฮะ มี volume ขึ้นไปเลยนะครับอย่าขึ้นแบบไม่มี volume นะครับ ส่วนวันนี้ก็จะมีหุ้นตัวที่มาก็คือ CK นะฮะ
มาตามรอบของเขาทั้งอิตาเลียนไทยอะไรเงี้ยพวกวัสดุ
ผ่าน ตามรอบนะฮะ อีเลียนไทยเนี่ยเขาเข้ามาแล้วก็สเต็กเข้ามาแล้วนะฮะแต่วันนี้
รับเหมา
CK นะฮะ
CK ทำเทคนิคมันมาตั้งแต่ตอนต้นสัปดาห์แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่มันมาตั้งแต่ที่บอกว่าพอผ่าน7 บาท 7.50 บาท
ค่ะ
ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันเป็น buy signal นะฮะ
ค่ะค่ะถาม เทคนิคค่ะเป็นเทคนิค
มันเป็นซื้อมาแล้วนะฮะซึ่งเคยมีคนถามอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ CK ที่มีคนฝากเมื่อตอนต้นสัปดาห์
ใช่ใช่ก็มาแล้วนะฮะมาแล้วใช่ละ
ค่ะ
ส่วน
แล้วใช่เลยนี่แนวต้านเท่าไหร่คะ CK
มันก็ต้อง8.50 บาทแถวๆนั้นนะฮะพูดถึง
CK นะ
pattern ที่ขึ้นมาครั้ง
ค่ะค่ะ8.50 บาท
พอขึ้นมาวันนี้ volume ก็ยังไม่ได้มากอะไร
ค่ะค่ะ
นะครับก็ยังไม่ได้
16 ล้านก็เยอะนะ
เยอะฮะ CK เล่นได้ถึงพันล้านเนี่ยนะฮะ
16-18ล้าน <laughs> แหมคุณนิพนธ์ล่อให้เขาเล่นเป็นพันล้านเลยนะ
ตอนจบมันต้อง peak ตอนระดับนั้นนะครับ
ก็บอกอย่าเพิ่งพีคที่ 1,300 ไม่ใช่หรอคะ
ก็ค่อยๆไต่ขึ้นไป
ค่ะค่ะ
วันละ200 ล้านนี่ก็ขึ้นไปได้เรื่อยๆดู
ค่ะค่ะ
volume แล้วกัน volume peak ก็ราคา peak นะฮะ
ค่ะค่ะพี่
นะครับวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่ตกใจพรุ่งนี้ถ้าเขาประคองอยู่ก็เอาสื่อสารขึ้นใหม่นะฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เอาพลังงานลงนะฮะ
ค่ะค่ะ
ยังไม่เห็นอะไรแล้วก็ future ส่วน future นะครับ ส่วน future ก็วันนี้ถ้าปิด845ได้ก็ต้องดูพรุ่งนี้ว่าจะทำยังไงแต่ถ้าปิดต่ำกว่าเนี่ย
ค่ะ อืมอืม
future ก็จะบอกนะฮะ บอกว่าก็น่าจะปรับฐานลงไปนะฮะ
ค่ะ
เป็นหลุด 840.3 นะครับก็เป็น short นะฮะ แล้วก็ถ้าต้องดูปิดก่อนนะครับวันนี้ถ้าปิดได้845เนี่ย ก็ยังเป็นเด้ง short อย่างเมื่อเช้าเราให้เด้ง short ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขึ้นไป847เนี่ยเป็น trend line แล้วก็ชนแล้วก็ลงนะฮะลงมาที่8 8นะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ดูว่าถ้าขึ้นไปพรุ่งนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นประมาณ846นะฮะ
ค่ะค่ะพี่
846ก็ยังเป็นเด้ง short อยู่นะฮะ
ค่ะ
อันนี้ถ้าปิด 844.5 844เนี่ยก็น่าจะถือ short นะฮะ ถือ short ลุ้นแล้วพรุ่งนี้ถ้ามันขึ้นเหนือ847ก็ต้อง stop loss นะครับ
อืม
ทำนองนั้นนะฮะ ห
อ๋อ stop loss ที่847นะคะ
รือว่าใจแข็งถือไป stop loss 851.4 ไปเลยก็ได้นะได้สองอย่างนะคือเวลาเรา
อืม
stop loss ช้าบางทีตลาดก่อนลงอ่ะอย่างคราวก่อนเห็นไหมครับมันก็สวิงหลายครั้งก่อนที่มันจะลงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือภาพที่ขึ้นแรงๆเนี่ยผมยังไม่เห็นนะฮะเพราะผมไม่เห็นเงิน
ค่ะ
มันยังไม่ได้เข้ามาในตลาดหุ้นนะครับส่วนทองคำก็ขึ้นไปตามที่บอก
ค่ะ ค่ะ
16996ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ขึ้น ไปทะลุด้วย1696เป็น697นะฮะ
ค่ะ
ก็มี2วิธีนะฮะก็คือว่าเราอาจจะ short close ไปก่อนแต่แล้วกลับมา long ใหม่นะฮะ
ค่ะค่ะรอลอง
long ก็กลับมาที่1660นะครับ
ค่ะ
แล้วภาพต่อไปก็เป็น1724นะฮะ
ค่ะ
คือแสดงว่าทองเป็นขึ้นนะฮะ
อืม อืมค่ะ
เป็นแนวโน้มขึ้นก็เป็นย่อ long นะฮะถ้าใคร long มาจะถือไปก็ถือนะฮะแต่ถ้าใครจะเล่นสั้นก็ ชนแนวต้านเรา short นะฮะแล้วทำตามเทคนิคนะฮะลงมา16นะฮะ1660นะฮะ
ค่ะ
1660ก็กลับไป long ใหม่แล้วก็กลับไปข้างบนใหม่นะครับไปคราวนี้ก็จะทะลุ 1,700 นะครับ
ค่ะ
ใครมีทองแท่งอยู่นะครับก็ถือไปก่อนนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยววันไหน จะเอาขายทองแท่งแล้วเงินมาเล่นหุ้นเดี๋ยวจะบอกให้ตอนนี้ถือไปก่อนนะฮะ
ทองได้ตังค์อยู่ใช่ไหม
ยังขึ้นอยู่นะฮะ
ค่ะทองได้ตังค์อยู่
ยังขึ้นเราพูดทุกอย่างตามแนวโน้มนะครับ
ค่ะค่ะพี่
แต่บางครั้งก็ยากที่เราจะมาพูดทุกวันให้มันเป็นแนวโน้มนะ
ค่ะค่ะค่ะเข้าใจค่ะอืม
ครับ นะครับ
ค่ะได้ค่ะพี่
ตอนนี้ยังขึ้นอยู่นะครับทอง
ทองขึ้นอยู่ ได้ค่ะเจอกันพรุ่งนี้นะคะว่าจะเป็น long หรือ short สำหรับตัว TFEX นะคะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ